จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆกับศึกแห่งศักดิ์ศรี Le Mans ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Ferrari สร้างประวัติศาสตร์แชมป์สามสมัยซ้อนเลยนะครับ เริ่มที่พิธีเปิดกันก่อนนะครับ ปีนี้ผู้โบกธงเลอมังคือโรเจอร์เฟเดอเรอร์นักเทนนิสระดับตำนานจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เปิดการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่เลยครับ เริ่มนับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Cadillac V Series R ได้ pole ออกตัวมารอบแรก แต่หลังจากนั้นถูก Porsche ขึ้นนำตั้งแต่เริ่มเลย ที่พีคสุดในชั่วโมงแรกคือ Porsche หมายเลข หก เริ่มจากท้ายกลุ่ม แต่ขึ้นมา top five ได้อย่างรวดเร็วขับได้ดุมากสำหรับเลอมังปีนี้นะครับ ก่อนหมดชั่วโมงแรก Ferrari จี ที สาม เบียดกับเปอร์โยไฮเปอร์คาร์หลุดออกไปนอกกำแพง ฝาท้ายหลุดออกทั้งยวงทำให้ต้องเข้า pit ไปเปลี่ยนทันทีนะครับ นี่แค่ชั่วโมงแรกนะครับเพื่อนๆดุเดือดขนาดนี้แล้วนะครับ ในชั่วโมงที่ สี่ การซัดกันเพื่อชิงอันดับระหว่าง Ferrari กับ Porsche แบบ สอง รุมหนึ่งแต่เป็น Ferrari ที่ครองกลุ่มหน้าไว้ได้ ถึง Ferrari จะ qualify ไม่ดีแต่นักขับกับรถของเขาเนี่ยดีจริงๆต้องยอมรับเลยนะครับ มาถึงครึ่งทาง สิบสอง ชั่วโมงดึกๆมัวๆครับเพื่อนๆ safety car ครั้งแรกของสนามในปีนี้ Oreca Gibson แอล เอ็ม พี ทู เกิดอุบัติเหตุกระแทกกำแพงต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันทันที ต่อมาในชั่วโมงที่ สิบเจ็ด Alpine Hypercar รถไปติดกรวดจากการ oversteer ทำให้เป็นช่วงเวลาที่อึดอัดที่สุดของ Alpine Hypercar เลยนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วในช่วงเช้าชั่วโมงที่ ยี่สิบ Lexus จี ที สาม ชนเข้ากับกำแพง ฝั่งขวาหน้าของรถชนยับทำให้เสียจังหวะไปพอสมควรเลยครับ ตามมาด้วยชั่วโมงที่ ยี่สิบเอ็ด ไฮไลท์สุดๆ เมื่อรถ ไอ เด็ก Sport แอล เอ็ม พี ทู ล้อหลุดแบบความเร็วสูงครับเพื่อนๆ เป็นจังหวะที่ไม่น่าพลาดจริงๆ จะจบอยู่แล้วแท้ๆนะครับ และมาถึงชั่วโมงที่ ยี่สิบสอง เป็นการชิงอันดับ สอง ของ Porsche และ Ferrari แต่ Porsche ชนะไปแบบดุเดือดมากๆ เชื่อเฉือนกันสุดๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ ชั่วโมงที่ ยี่สิบสาม หนึ่งชั่วโมงสุดท้าย ความโชคร้ายของแมคลาเรนเมื่อรถ จี ที สาม ของพวกเขาต้องออกไปจากการแข่งขันอย่างน่าเสียดายนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนั่นแหละนะครับว่าสนามนี้ไม่ได้วัดกันที่ความเร็วแต่วัดกันที่ความอึดนะครับ จบการแข่งขันครับ Ferrari หมายเลข แปดสิบสาม Customer ทีมคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ กลายเป็นชัยชนะ สาม ปีติดต่อกันของ Ferrari นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ตอกย้ำความเป็นราชายุคใหม่ของไฮเปอร์คาร์เต็มระบบนะครับ ส่วน Porsche หมายเลข หก Factory Team แม้จะออกสตาร์ทจากท้ายแถวแต่ไล่แซงขึ้นมาจบอันดับ สอง อย่างสุดมัน สมศักดิ์ศรีมากๆ Ferrari หมายเลข ห้าสิบเอ็ด Factory Team จบอันดับ สาม แม้จะมีปัญหาหลายช่วงแต่ก็ประคองกลับขึ้นโพเดียมได้สำเร็จนะครับ ส่วนคลาสอื่นๆ แอล เอ็ม พี ทู คือทีม Inter Europol Competition หมายเลข สี่สิบสาม Private Team และรุ่น แอล เอ็ม จี ที สาม เป็นของ Porsche หมายเลข เก้าสิบสอง Customer Team นะครับ สุดท้ายยินดีกับแฟนๆ Ferrari ด้วยนะครับ ที่สามารถรักษาแชมป์ไว้ได้ถึง สาม สมัยซ้อน โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมมาแชร์กันนะครับ